ขึ้นนั่งขึ้นนั่งหลบแล้ว
เอสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ และสำหรับวันนี้ก็มาถึงการจัดอันดับ 5 อันดับจากเรื่องเบนเทนในหัวข้อ 5 อันดับตัวร้ายสุดอ่อนในเรื่องเบนเทนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวร้ายตัวไหนเนี่ยจะติดอันดับบ้างสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป จากที่เราได้ทำความรู้จักกับตัวละครในการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องเบนเทนกันไปหลายตัวแล้ว และส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นวายร้าย เช่น Hex a g r e g o r หรือ Dr. Animal ดังนั้นวันนี้เราลองมาเปลี่ยนบรรยากาศกันกับ 5 อันดับตัวร้ายที่อ่อนที่สุดในเบนเทนคำว่าอ่อนแอในที่นี้หมายถึงความสามารถในการเอาชนะคู่ต่อสู้ และประสิทธิภาพในการทำตามความต้องการ หรือความสามารถทั้งทางกายภาพและความสามารถพิเศษ ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้ก็จะมีความคิดเห็นส่วนตัวของผู้หาข้อมูลประกอบอยู่ด้วย หากทำให้ใครไม่พอใจหรือไม่เห็นด้วยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเนาะ อันดับที่ 5 Circus Freak Trio Circus Freak Trio เป็นกลุ่มตัวป่วนแห่งละครสัตว์ที่คนส่วนใหญ่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี โดยในกลุ่มประกอบด้วยสมาชิก 3 คน ได้แก่ Acid Breath Fright Week และ Thumb Skull ถึงจะถูกจัดให้อยู่ 5 อันดับในตัวร้ายที่อ่อนที่สุด แต่จริงๆ แล้วความสามารถของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาเลย อย่าง Acid Breath ที่สามารถปล่อยกรดในรูปของเหลว ซึ่งสามารถกัดกร่อนสิ่งต่างๆ ได้แม้กระทั่งเหล็กและหิน หรือการปล่อยกรดในรูปแบบของแก๊สที่สามารถใช้จุดไฟได้ออกมาจากทางปากของเขา ส่วน Fright Wig มีความสามารถในการควบคุมเส้นผมที่ยืดหยุ่นและแข็งแกร่งของเธอ ให้ทำตามคำสั่งได้ตามใจนึก หยิบจับสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งโจมตีคู่ต่อสู้ได้เช่นกัน และนอกจากนี้เธอก็ยังมีความอ่อนตัวสูง และว่องไวราวกับนักยิมนาสติก และสำหรับสมาชิกคนสุดท้ายอย่างทัมสกอลมีความสามารถทางกายภาพที่สูงมาก ดังนั้นเขาจึงรับหน้าที่เป็นเหมือนตัวแท้งของกลุ่ม มาถึงตรงนี้หลายๆ คนอาจจะมองว่าพวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเชียว แต่จุดอ่อนก็คือ Acid Breath ถ้าหากถูกสิ่งของมาอุดปาก ก็ไม่สามารถใช้ความสามารถได้และ Fright Wig ก็ชอบทำให้ผมเนี่ยมัดตัวเองอยู่บ่อยๆ จากความไม่ได้ตั้งใจ ส่วน Thumb Skull ก็มีจุดอ่อนคือเป็นพวกกล้ามใหญ่กว่าสมองทำให้เป็นการขุดหลุมฝังตัวเองอยู่บ่อยครั้ง และจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่ม Circus Freak คือการไม่ลงรอยกันเองในกลุ่ม เพราะพวกเขามักจะทะเลาะและมีความคิดขัดกันอยู่เสมอ รวมถึงการแย่งกันเป็นหัวหน้ากลุ่มทำให้คู่ต่อสู้ใช้ช่องโหว่นี้ในการเอาชนะพวกเขาได้ อันดับที่ 4 อากิต อากิตเป็นเพื่อนคู่รักคู่กัดของเควินมาตั้งแต่สมัยที่พวกเขาถูกขังอยู่ในมิตินอลด้วยกัน โดยอากิตเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากและเห็นเงินสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด มากจนถึงขนาดที่ว่ายอมทรยศใครก็ตาม เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพื่อนของเขาเองก็ตาม หรือยอมทำผิดกฎหมายอย่างการค้าอาวุธสำหรับความสามารถของอากิตคือการที่เขาสามารถปล่อยขนออกมาโจมตีคู่ต่อสู้ได้เหมือนกับเม่น แถมยังเป็นคนเจ้าเล่ห์อีกด้วย โดยในภาค Ultimate Alien ซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 7 อากิตได้ใช้ความเจ้าเล่ห์ของตัวเองขึ้นครองตำแหน่ง Forever King ของเหล่า Forever Knight ได้สำเร็จ และก็สามารถเอาแอนเดรียสมาเป็นพวกได้ แต่เมื่อ Forever King ตัวจริงกลับมา อากิตก็พยายามประจบประแจงเพื่อให้ Forever King ไม่เอาผิดตน แต่สุดท้ายก็ถูกจับไปขังไว้ในคุกใต้ดินของปราสาทสำหรับจุดอ่อนของอากิตคือความปลิ้นปล้อนและเจ้าเล่ห์ของเขาทำให้เขาไม่ค่อยมีเพื่อน มีเพียงแต่ศัตรูมากมาย และนอกจากนี้ถ้าเขาไม่สามารถปล่อยขนออกมาได้ก็ถูกจัดการได้อย่างง่ายดายเพราะเขาทั้งอ่อนแอและเคลื่อนที่ได้ช้า อันดับที่ 3 Vreedo Brothers เป็นตัวร้ายที่ประกอบไปด้วย 2 พี่น้องออกจากอน Vreedo และรอมบอย Vreedo แต่ครอบครัวของเขาก็ไม่ได้มีแค่นี้ เพราะการขยายเผ่าพันธุ์ของครอบครัว Vreedo เป็นเหมือนกับการโคลน DNA ดังนั้นพวกเขาจึงมีพี่น้องอยู่มากมาย ออกจากอน Vreedo และรอมบอย Vreedo เป็นคู่หูที่ออกป่วนไปทั่วจักรวาลโดยยานส่วนตัวของพวกเขา โดยส่วนใหญ่ออกจากอนผู้เป็นพี่จะคอยออกคำสั่งและควบคุมน้องของเขาอยู่เสมอ เพราะลอมบอยเป็นคนขี้กลัวและค่อนข้างกังวลกับสิ่งต่างๆ ซึ่งอาจเป็นเพราะเขาเนี่ยกลัวแม่ของตัวเองมากซะจนไม่กล้าทำอะไรด้วยตัวเองเลย อย่างไรก็ตามข้อดีของรอมบอยคือการที่เขามีพละกำลังค่อนข้างมาก แต่พวกเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์อื่นมากนัก เรียกได้ว่าแทบจะเป็นมนุษย์ธรรมดาเลย ดังนั้นพวกเขาจึงใช้อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นอาวุธ หรือสิ่งประดิษฐ์ในการต่อสู้ และถึงแม้ว่าจะใช้อาวุธช่วยแล้ว แต่ด้วยความที่พวกเขาเป็นร่างโคลนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ จึงมีระดับสติปัญญาที่ค่อนข้างต่ำและถูกดึงดูดโดยสิ่งอื่นทำให้พวกเขาเนี่ยถูกเอาชนะได้ง่าย อันดับที่ 2 DNA Alien สำหรับ DNA Alien ก็เป็นเอเลี่ยนที่คุ้นเคยกันอย่างดี โดยพวกมันเป็นลูกสมุนที่ถูกสร้างขึ้นโดยไฮบริด มีหน้าที่เป็นเหมือนกองทหารที่ทำตามคำสั่งของไฮบริดทุกอย่าง และพวกมันก็ถูกสร้างขึ้นจากการที่ให้ปรสิตเผ่าพันธุ์ซิโนไซต์เข้าไปควบคุมสมองของมนุษย์ และสร้างร่างกายของตัวเองเคลือบปกปิดร่างมนุษย์เอาไว้ โดยความที่พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นโดยไฮบริดทำให้พวกมันส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง มีเพียงการทำตามคำสั่ง และกำจัดผู้บุกรุกที่เข้ามาในเขตของพวกมันเท่านั้นสำหรับความสามารถก็แทบไม่มีอะไรต่างจากมนุษย์ธรรมดาเลย มีเพียงแค่การปล่อยสารที่เป็นของเหลวออกมาจากปากเพิ่มขึ้นเท่านั้น ส่วนจุดอ่อนของมันก็คือการแพ้ไฟและความร้อน รวมถึงแพ้คลื่นเสียงความถี่สูง และสามารถทำให้กลับมาเป็นมนุษย์ได้ด้วยการใช้ออมนิทริกซ์ดึงสารพันธุกรรมออก จนกระทั่งซีโนไซต์หลุดออกมา นั่นทำให้มันเป็นเอเลี่ยนที่อ่อนแอมากเลยทีเดียว อันดับที่ 1 Road Crew สำหรับตัวร้ายที่อ่อนที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือแก๊ง Road Crew นั่นเองสำหรับชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาเป็นตัวร้ายเพียงไม่กี่ตัวในซีรีส์ที่เป็นมนุษย์ธรรมดา โดยสมาชิกในกลุ่มประกอบไปด้วย Road Rage Turbine และ Baron Highway พวกเขาปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวในภาค Original Series ซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 47 ชื่อตอนว่า Ben 4 Good Buddy โดยพวกเขาเป็นแก๊งอันธพาลตามถนนที่คอยทำลายรถคันอื่น จนกระทั่งมาเจอกับพวกเบน ในตอนแรกพวกเขาพยายามทำลายรถของปู่แม็กซ์ แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่รถธรรมดา และเกวนกับเบนก็ช่วยกันจัดการทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้ราบคาบ พวกเขาจึงวางแผนจะไปขโมยรถมา จนเมื่อเบนเกวนและปู่แม็กซ์พักที่จุดพักรถ จนทำให้พวกเขาเนี่ยสบโอกาสนี้ในการขโมยรถบักเก็ตและปรับแต่งมันเพื่อใช้ในการก่อความวุ่นวายบนท้องถนน แต่สุดท้ายก็ถูกพวกเบนเอาชนะไปได้ และเหตุผลที่กลุ่ม Road Crew เนี่ยเป็นตัวร้ายที่อ่อนที่สุด ก็เพราะว่าพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์โลกธรรมดา และไม่มีความสามารถพิเศษที่ต่างจากมนุษย์ปกติเลยนั่นเอง และก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ 5 อันดับตัวร้ายสุดอ่อนในเรื่องเบนเทนสำหรับใครที่อยากให้จัด 5 อันดับเรื่องอะไรในเรื่องเบนเทนหรืออยากรู้ประวัติตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไป